วันนี้ Share Story พา plan ทริปเที่ยวอุทัยธานี 3 วัน 2 คืน ทั้งที่พัก feel ธรรมชาติ จุดเช็คอินมุมถ่ายรูปที่บอกเลยว่าห้ามพลาด และพาเข้าวัดทำบุญแต่ละวัดวิจิตรงดงาม บันทึกคลิปและตามจอมแจ่มมาเลย ที่แรกไปกันที่วัดท่าซุงหรือวัดจันทาราม โดดเด่นด้วยวิหารแก้วประดับด้วยโมเสสคล้ายแก้ว ที่มีความระยิบระยับงามสง่า จุดนี้คือปราสาททองคำ สถาปัตยกรรมลายไทยที่มีความวิจิตรบรรจง ทางวัดยังมีจุดอื่นๆอีกด้วย ที่พักเลือกพักเป็นนอนนาดูบัวโฮมสเตย์ มีห้องหลากหลายสไตล์แต่เราเลือกมาเป็นห้องโมเดิร์น ห้องกว้างเลยนะ มีห้องน้ำในตัวด้วย ออกไปด้านนอกก็คือเห็นวิวทุ่งนาแบบนี้เลย มุมถ่ายรูปที่นี่ก็คือ feel ดีมาก เช้ามามีทำบุญใส่บาตร อาหารเช้าเสิร์ฟมาแบบนี้เลยทุกคน เช็คเอาท์และเช็คอินกันต่อที่ Us and Out Cafe and Bed ที่พัก feel ทุ่งนาที่มีทั้งบ้าน A-frame เต็นท์โดมและวิลล่าเล็กใหญ่ เราพักเป็นตัวเต็นท์โดมมีห้องน้ำในตัวด้านในก็คือกว้างมาก มีจอโปรเจคเตอร์ให้เราดูหนังชิลๆได้ด้วยนะ แล้วยังมีอ่างแช่น้ำวิวทุ่งนาภูเขาด้วย ตื่นเช้าวันใหม่ก่อนกลับขอแวะไปต้นไม้ยักษ์หน่อยแล้วกัน เราไปก็คือฝนตกนะ บรรยากาศก็คือดี